สวัสดีครับโค้ชสมศรีจาก Starfish Academy ครับผมวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคอร์สเรียนออนไลน์ Starfish Lab คอร์สเรียนฟรีเรียนที่ไหนก็ได้ครับผม ในวันนี้โค้ชก็จะชวนทุกท่านมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือที่จะนำไปใช้ในการทำ portfolio ให้โดนใจครับผมซึ่งไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ยังสามารถทำ portfolio ได้ครับหรือแม้แต่น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ไม่มีไอเดียในการทำ portfolio หรือไม่รู้ว่าจะออกแบบ portfolio ยังไงให้ดูน่าสนใจและดูสะดุดตาก็สามารถทำได้ง่ายๆเช่นเดียวกันครับบางคนอาจจะกังวลว่าใช้ Photoshop ไม่เป็นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับผม ซึ่งโค้ชเองนะครับผมก็ได้ลองไปศึกษาและก็ได้ทดลองทำ portfolio ดูนะครับผมโดยใช้หลายๆตัวช่วยหลายๆเครื่องมือนะครับในการทำ portfolio ซึ่งก็มีหลายตัวนะครับที่สามารถทำได้ครับผมและในวันนี้โค้ชก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากจะมาแนะนำให้น้องๆรู้จักนะครับผมในการทำ portfolio ซึ่งน้องๆสามารถใช้ได้ง่ายๆนะครับกับเครื่องมือตัวนี้ แต่ก่อนที่น้องๆนะครับผมจะไปเริ่มทำ portfolio นั้นนะครับสิ่งที่น้องๆจะต้องเตรียมก็คือข้อมูลที่จะต้องใส่ลงไปใน portfolio นั่นเองครับผมซึ่งน้องๆหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่า portfolio เนี่ยมันจะต้องใส่ข้อมูลอะไรลงไปได้บ้างนะครับผมในระบบ ที แคส ในปัจจุบันนะครับผมกำหนดให้น้องๆเนี่ยทำ portfolio ได้ไม่เกินสิบหน้านะครับผมในสิบหน้านี้เนี่ยน้องๆจะต้องใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้างซึ่งเท่าที่โค้ชสรุปมานะครับผมก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆดังนี้นะครับผมสิ่งแรกที่สำคัญนะครับก็คือหนึ่งครับประวัติส่วนตัวของน้องๆนั่นเองครับผมส่วนที่สองนะครับก็คือเป็นประวัติทางด้านการศึกษาครับในส่วนที่สามนะครับส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับผมซึ่งก็จะประกอบไปด้วยรางวัลผลงานนะครับและเกียรติบัตรของน้องๆที่เด่นๆนั่นเองนะครับและในส่วนที่สี่นะครับผมก็คือส่วนที่เป็นกิจกรรมนะครับที่น้องๆได้ทำมาตั้งแต่ม สี่ จนถึงม หก นะครับอันนี้โค้ชแนะนำนะครับว่าให้น้องๆเนี่ยเลือกกิจกรรมที่มันเด่นๆและเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับมาใส่ลงไปใน portfolio ครับผมและในส่วนที่ห้านะครับผมก็คือสาเหตุหรือเหตุผลที่น้องๆเนี่ยเข้าเลือกเรียนคณะนี้นั่นเองครับ ในข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับน้องๆอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมเพราะว่าบางคณะบางมหาลัยเนี่ยเขาก็ไม่ได้แนะนำนะครับว่าจะต้องมีข้อมูลตรงนี้ครับผม แต่บางคณะบางมหาลัยนะครับผมที่โค้ชไปศึกษามานะครับก็จะมีความจำเพาะเจาะจงในการทำ portfolio เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งข้อมูลที่จะให้ใส่ลงไปใน portfolio ก็จะมีความแตกต่างกันครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของมหาลัยหรือว่าเงื่อนไขของคณะนั้นๆครับดังนั้นน้องๆที่จะเริ่มทำ portfolio นะครับผมโค้ชแนะนำว่าต้องไปศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับผมศึกษาข้อมูลดีๆครับว่าทางคณะทางมหาลัยเขาต้องการข้อมูลอะไรนะครับเวลาน้องๆจะเอามาทำ portfolio นะครับน้องๆจะได้ใส่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผม ต่อไปนะครับสิ่งที่โค้ชอยากจะแนะนำน้องๆอีกนิดนึงนะครับก็คือการเตรียมข้อมูลที่จะนำมาใส่ใน portfolio นะครับน้องๆควรจะเริ่มเตรียมตั้งแต่ตอนไหนนั่นเองครับผมอันนี้นะครับจากประสบการณ์ที่โค้ชนะครับเคยเป็นครูสอนนะครับน้องๆที่เรียนระดับชั้นม.ปลายมาก่อนนะครับผมมักจะมีปัญหาในเรื่องของการทำ portfolio เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีข้อมูลที่จะมาใส่ใน portfolio นะครับและนอกจากนี้นะครับผมในการเตรียมข้อมูลของน้องๆก็ควรจะมีการวางแผนไว้ด้วยนะครับว่าน้องๆอยากจะเรียนคณะอะไรอยากจะเรียนสาขาไหนหรือว่าอยากจะเรียนมหาลัยไหนนะครับเพราะว่าข้อมูลตรงจุดนี้เนี่ยสำคัญมากในการที่เราจะเตรียมข้อมูลให้ตรงกับคณะที่เราอยากจะเข้าเรียนนะครับถ้าเราไม่มีการวางแผนไว้นะครับไม่มีการเลือกคณะไม่มีการเลือกมหาลัยไว้ในใจก่อนเนี่ยเราจะเตรียมข้อมูลแบบสเปะสปะใช่ไหมครับผมพอถึงเวลาที่เราจะยื่นข้อมูลเข้าไปนะครับในการศึกษาต่อมหาวิทยาลัยเนี่ยข้อมูลบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่มีหรืออาจจะไม่ตรงกับที่คณะเขาต้องการนะครับผมดังนั้นนะครับโค้ชแนะนำว่าควรจะเลือกไว้ในใจก่อนนะครับหรือถ้ายังไม่รู้จริงๆนะครับก็เตรียมไว้หลายๆคณะเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่เวลาทำ portfolio นะครับเราจะได้มีข้อมูลพร้อมนะครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถย้อนหลังนะครับมาเก็บข้อมูลได้ใช่ไหมครับ การทำ portfolio นะครับนอกจากน้องๆเนี่ยจะสามารถทำได้ด้วยตนเองแล้วนะครับผมจริงๆน้องๆเนี่ยสามารถขอความช่วยเหลือได้นะครับจากคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าจากผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะครับให้ช่วยน้องๆเนี่ยสามารถออกแบบดีไซน์นะครับหรือว่ากำหนดรูปแบบของ portfolio ช่วยกันนะครับผมตรงจุดนี้เนี่ยโค้ชเห็นว่านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะเพราะว่าการทำ portfolio เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่สามารถสานสัมพันธ์ระหว่างเรานะครับกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับให้มีกิจกรรมทำร่วมกันที่บ้านนะครับผมทำให้เราเนี่ยมีความสุขร่วมกันนะครับมีไอเดียแบ่งปันกันตรงจุดนี้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยดีขึ้นด้วยครับผมเพราะว่า portfolio นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาในปัจจุบันนะครับผมโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังจะเรียนจบม หก ใช่ไหมครับจะต้องใช้ portfolio ในการสมัครเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในรอบ ที แคส รอบแรกใช่ไหมครับผมแม้แต่น้องๆนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบไปก็ยังจะต้องใช้ portfolio ในการยื่นสมัครงานหลายๆที่ใช่ไหมครับผมพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับโค้ชเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะอยากรู้จักเครื่องมือตัวนี้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเครื่องมืออะไรและจะใช้ในการออกแบบในการทำ portfolio ได้อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันในคอร์สนี้ได้เลยครับ